สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนส่งท้ายปี 2568 ในเดือนธันวาคม เป็นภาพรวมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คลิปนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นคลิปส่งท้ายปี ก่อนจะเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี 2569 ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนไว้ล่วงหน้าเลยครับ ว่าจะเป็นปีที่ท้าทายกับทุกดวงชะตาเลยทีเดียว ควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีๆครับ แต่ก่อนจะถึงปีหน้า เรามาเช็คดวงช่วงส่งท้ายปีกันก่อน ว่าดวงจะเป็นอย่างไร และก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีหลายคนดวงดีขึ้น เกิดสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ดวงปรับตัวเด่นชัดขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ เรามาฟังรายละเอียดกันว่า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร การงานจะดีหรือไม่ จะโชคดีมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภมากน้อยแค่ไหน ในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ เราไปฟังคำทำนายกันเลยครับ ในเดือนส่งท้ายปี ดวงชะตาของคุณนับว่าโดดเด่นขึ้นมากเป็นพิเศษครับ ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงเดือนก่อนๆแล้ว เดือนนี้ดวงดีแบบทิ้งห่างเลยทีเดียวครับ แบบเกินความคาดหมายเลยทีเดียว คุณจะพบกับความโชคดีหลายด้าน ทั้งทางด้านการเงิน โชคลาภ การงาน ล้วนดีเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน ใครที่ตอนนี้ดวงค่อนข้างดีอยู่แล้ว ก็จะผลักดันให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วนใครที่ดวงตกต่ำย่ำแย่ไม่ฟื้นสักที เดือนนี้จะเป็นจุดพลิกฟื้นครั้งสำคัญครับ ที่จะนำพาไปสู่จุดที่ดีขึ้น เป็นสัญญาณของการฟื้นตัว ฟื้นดวงชะตา ข้ามไปถึงปีหน้าที่จะถึงด้วยครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ล่วงหน้าเลยครับ ว่าปีหน้าฟ้าใหม่ 2569 คุณจะเป็นคนที่ดวงดีมากๆ ประสบความสำเร็จ สมหวัง สมปรารถนาทุกประการ ก็อดใจรอกันอีกไม่นานครับ แต่ก่อนจะไปถึงปีหน้า ช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ ก็ดีไม่แพ้กันทีเดียวครับ ดวงชะตาด้านต่างๆ ปรับตัวดีเด่นขึ้นแทบทุกด้าน ทั้งการเงิน การงาน โชคลาภ ความสำเร็จ กำลังจะเข้ามาสู่คุณในไม่ช้านี้ครับ เดือนนี้จะเกิดเรื่องดีๆหลายอย่าง และช่วงกลางเดือนอาจจะมีข่าวดีที่คุณรอคอยครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เรื่องกิจการ การค้า ธุรกิจ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ยังไม่คาดฝันมาก่อนครับ นับว่าเป็นความโชคดีที่คุณมีโอกาสจะได้ไม่มากก็น้อยครับ ตามแต่ดวงชะตาของแต่ละคน แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าดีมากๆ ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายอะไร ให้ต้องห่วงมากในเดือนส่งท้ายปีนี้ครับ เดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางไกลชัดเจนนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนธันวากันเลยทีเดียว ก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ บางคนก็ไปท่องเที่ยว กลับบ้าน กลับภูมิลำเนา กลับต่างจังหวัด ไปเยี่ยมพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ในช่วงเทศกาลต่างๆ หรือว่าช่วงปีใหม่ ก็มีการเดินทางสัญจรกันคึกคักเป็นพิเศษครับ บางคนกลับบ้านช่วงปีใหม่ พอหมดเทศกาลก็กลับมาทำงานต่อ แต่บางคนอาจจะอยู่ยาว ตั้งใจกลับไปเลย ไปตั้งหลักตั้งตัวที่บ้าน จะยังไงก็ตามครับ ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดี เกิดความโชคดี สำเร็จสมหวัง ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ เรามาดูดวงที่เด่นๆประจำเดือนนี้กันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลยครับคือทางด้านโชคลาภถ้าถามว่าสิ้นปีนี้จะมีโชคมีลาภบ้างไหมหรือว่ามีมากน้อยขนาดไหน ก็ขอบอกเลยครับคุณจะเป็นคนที่ดวงดีมีโชคมีลาภเฮงปังส่งท้ายปีเลยทีเดียวครับ ใครที่อยากได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคจากการถูกหวยถูกรางวัลโอกาสมาถึงแล้วครับ เลือกเลขกันให้ดีๆนะครับมีลุ้นโชคใหญ่กันอย่างแน่นอน ส่วนคนที่ไม่ชอบเล่นหวยไม่เสี่ยงโชคก็ยังได้รับอานิสงส์ด้านโชคลาภเช่นกันครับซึ่งลักษณะจะเป็นการได้อะไรมาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ไม่ต้องเหนื่อยลงทุนลงแรงอะไรก็มีคนหยิบยื่นให้ด้วยความเต็มใจ อาจจะเกิดจากความเสน่หาอย่างเช่นการได้รับมรดกตกทอดเป็นสินทรัพย์สิ่งของมีค่าชิ้นใหญ่ประเภทอสังหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารที่ดินทรัพย์สมบัติเงินประกันชีวิตที่คุณมีสิทธิ์จะได้อย่างชอบธรรม ถ้าไม่ใช่มรดกจากครอบครัวตัวเองก็อาจจะเป็นทางฝั่งคู่ครองสามีภรรยาที่มีมรดกตกทอดก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ ส่วนคนไหนที่ไม่มีเลยทั้งมรดกของตัวเองและของคู่ครองแต่หวังอยากจะได้บ้านได้รถได้ที่ดินต่างๆดวงโชคลาภทางด้านสินทรัพย์เด่นขนาดนี้คุณก็มีโอกาสจะได้สมใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ หรืออาจจะเป็นเงินก้อนที่อยู่ๆก็ได้มาฟรีเอามาซื้อบ้านเอามาดาวน์รถหรือจะไปขอสินเชื่อผ่อนบ้านผ่อนรถก็มีโอกาสผ่านง่ายขึ้นในช่วงนี้ครับ และยังรวมไปถึงเงินก้อนจากการทำงานทำการค้าการลงทุนที่จะได้เพิ่มมากขึ้นได้มากเป็นพิเศษครับก็เป็นต้นว่าได้เงินโบนัสก้อนใหญ่ ได้เงินรางวัลจากผลงานได้ค่าตำแหน่ง ได้รถประจำตำแหน่งมาใช้ฟรีอะไรแบบนี้ครับ หรือจะมาจากช่องทางการค้าการลงทุนธุรกิจเจริญก้าวหน้าขึ้นมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือว่าใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องธุรกิจเรื่องกิจการทำท่าจะไปไม่รอดขาดเงินทุนขาดแรงสนับสนุนขาดคนช่วยเหลือต่างๆนานา เร็วๆนี้คุณก็มีโอกาสโชคดีครับที่จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนวิธีการแก้ไข ทางออกคำแนะนำหรือว่าความรู้ต่างๆที่ช่วยให้กิจการงานของคุณเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งลักษณะนี้ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีนี้ด้วยเช่นกันครับ ส่วนทางด้านดวงการเงินก็เป็นอีกด้านที่ดีเด่นขึ้นมารับกับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ครับ เงินทองจะเริ่มทยอยเข้ามาเยอะขึ้นไหลมาเทมาจากที่มันเคยติดขัดอัดอั้นมาสักพักก็ถึงจุดที่จะคลี่คลายเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เงินทองไหลเข้ามาดีขึ้นครับไม่มีอะไรติดขัดหรือมาขัดขวางจะได้เงินเยอะขึ้นมากทีเดียวจากหลายช่องทางทั้งจากรายได้หลักจากการทำงานกำไรจากการค้า ค่านายหน้าจากการบริการผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวจากลาภผลจากการเสี่ยงโชคจากคนช่วยเหลือทางการเงินสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะของการปลดหนี้ใช้หนี้ใช้สินที่ค้างมานาน ซึ่งคนที่เป็นหนี้ทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันครับว่ามันทรมาน ถ้าหมดหนี้ได้ก็คงจะเบาสบายเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เดือนนี้ใครอยากมีเงินมาใช้หนี้จะมีโอกาสได้เป็นจริงครับอาจจะปิดจบได้ภายในสิ้นปีนี้ หรือว่าอย่างน้อยก็เบาลงจนไม่เป็นภาระหนักเหมือนที่ผ่านมาครับ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้ได้หมดหนี้หมดสินภายในปีนี้ครับกลับมาลืมตาอ้าปากเป็นอิสระได้อีกครั้ง ส่วนทางด้านรายจ่ายในเดือนนี้ก็อาจจะได้จ่ายเยอะกว่าปกติหน่อยครับ ยิ่งใครมีแผนจะเดินทางไกลช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ไหนจะของขวัญของฝากค่าเดินทางค่ากินก็ต้องวางแผนกันดีๆครับหลังปีใหม่กลับมาจะได้ไม่ลำบากครับ ส่วนภาพรวมดวงการงาน เดือนนี้การทำงานต่างๆในภาพรวมเป็นไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรให้ต้องกังวล หากปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับที่เกี่ยวข้องกับการงานของคุณมันจะถึงจุดสิ้นสุดจบลงด้วยดีภายในเดือนนี้ครับ ก็นับว่าเป็นเดือนที่ดวงการงานราบรื่นดีมากจะมีคนช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับช่วยให้การงานต่างๆสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี เดือนนี้งานจะไม่หนักหนาอะไรครับทำไปเรื่อยๆพอให้ถึงปีใหม่ก็ได้หยุดกันยาวๆพักผ่อนกันเต็มที่ ส่วนใครที่หวังเรื่องเงินโบนัสอันนี้มีโอกาสแน่นอนแต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ ส่วนคนที่หวังจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลื่อนไปเป็นหัวหน้าที่สูงขึ้น เรื่องนี้ก็มีโอกาสเช่นกันครับเพราะดวงการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น จะเป็นลักษณะของการเลื่อนตำแหน่งภายในองค์กรภายในแผนกมากกว่าที่จะลาออกเปลี่ยนงานใหม่นะครับ ซึ่งลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้น้อยแต่ก็มีบ้างเหมือนกันในบางดวงชะตาครับ ส่วนบางคนถึงกำหนดเกษียณอายุพอดีก็จะได้พักผ่อนกันยาวๆครับ ถึงตอนนี้ฐานะครอบครัวคงจะมั่นคงดีแล้วถ้าไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินมากเกินไปนะครับก็คงจะเกษียณก็ได้อย่างสบายใจหายห่วง ส่วนใครจะลาออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวเกณฑ์ชะตาปีนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับยังไม่เด่น แต่ถ้าใครอยากจะออกกันจริงๆก็ต้องคิดให้รอบคอบวางแผนกันให้ดีๆครับออกไปจะได้ไม่ลำบาก และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับเช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ไปถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆเดินทางกันอย่างมีความสุขขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับเมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับสำหรับปี 2568 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมามันอาจจะดีบ้างแย่บ้างไม่ถูกใจใครไปบ้างถ่ายไม่ตรงถ่ายไม่แม่นยังไงก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับเพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันหากได้ล่วงเกินใครไปบ้างโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมเป็นที่รักของมนุษย์สรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ